นี่ก็เจ้าแม่พรีเซนเตอร์เหมือนกันสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคุณผู้ชมค่ะเจอตัวทั้งทีขออัปเดตเรื่องราวความรักกันหน่อยเ
อืม ค่ะ
ค่ะ
พราะระยะเนี้ยหลายๆคนแอบคิดว่าเอ้ยใบเฟิร์นกับนาย
เขาจะเครียดหรือ
ไม่
เออ
เปล่าเนาะอืม
ค่อยมีรูปคู่สักเท่าไหร่
เงียบๆเนาะ
ใช่หรือว่าความรักที่มีเนี่ยมันจืดจางลงแล้วหรือเปล่าเพราะมันมีอุปสรรคมากมายเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
มีข่าวเยอะ
เออจริง
ใช่ค่ะคือเข้าไปส่อง IG ของคู่นี้เนาะเห็นรูปคู่กันไม่ถี่เหมือนแต่ก่อนเอ๊ะหรือว่าไม่อยากลงให้มันเกิดกระแสอะไรหรือเปล่าแต่ล่าสุดค่ะนักข่าวเขาไปสัมภาษณ์ใบเฟิร์นมานะเจ้าตัวบอกว่าพี่ทุกอย่างเนี่ยยังปกติดีมากๆ
อืม
อืม
รูปคู่ที่ลงกันน้อยใบเฟิร์นบอกจริงๆมันก็น้อยตั้งแต่แรกนะ
สวยจัง
ค่ะ
ไม่ได้ลงบ่อยๆอยู่แล้วแต่ลงทีมันก็อาจจะกลายเป็นกระแสเนาะ
อ้อ
เออ
ส่วนกระแสข่าวก่อนๆที่ดูเหมือนจะหนักจนหวานใจอย่างนายณภัทรดูเครียดไปเลย
อืม
ใบเฟิร์นเนี่ยในฐานะสาวข้างกายก็ขอชื่นชมเลยนะคะว่าหนุ่มนายเนี่ยเก่งมากๆเข้มแข็งสุดๆส่วนตัวใบเฟิร์นเองเนี่ยรับบทอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
รับบท entertain จ้าเล่นตลกให้เขาดูจะได้ยิ้มเยอะๆโอ้โหน่ารักสุดๆลองไป
อ๋อ
ค่ะ
ฟังเสียงดูค่ะ
เราตลกอยู่แล้ว เขาบอกว่าเราเป็นคนตลก หนูจะเป็นคนแบบติดพูดไปเรื่อยติดอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะแบบฟังฟังแล้วก็ฮะมันพูดเรื่องอะไร แล้วก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเราจะมีคำประหลาดๆเช่นแบบเนี่ยแล้วเขาไม่คายตะขาบเหรอนายก็จะ ใครเหมือนทำไมต้องอบตะขาบเหรออะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะไม่เข้าใจว่าพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มเขาเก่งขึ้นเขาเริ่มทันเมื่อก่อนถ้ามีคำแปลกๆแบบตัวแม่หน้าพ่อหน้าใครนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เข้าใจ เราก็จะอ๋อทำไมอ๋อเขาไม่เข้าใจเขาเป็นผู้ชาย มีกระเทยวันละคำ
มีช่วงนี้ด้วยเหรอ
มีทุกช่วงเขาจะต้องอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรหรออันนี้แปลว่าอะไรหรออะไรเงี้ย
นี่คุณผู้ชมนี่คือ
อ๋อน่ารัก
ค่ะ
แบบอย่างของการประคองความรักนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งกำลังแบบว่านอยหรืออะไรแบบนี้อีกคนนึงอ่ะมา
ค่ะ
entertain มาให้ความสุขนี่แหละคือเคล็ดลับที่จะทำให้ความรักมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
อืม เออน่ารักเนาะ
จริง เนาะ
ค่ะอืม
นะคะใบเฟิร์นนี่เขาไม่ได้ดังเฉพาะในประเทศไทยนะวันก่อนนะดิฉันไปเที่ยวบาหลีอินโดนีเซียบอกเลยว่า reception ตรงหน้าโรงแรมข้างล่าง
ค่ะ
คุณใบเฟิร์นชอบมากมาริโอเมาเลอร์อย่างเงี้ยชอบมาก
อ๋อ อ๋อ
แฟนคลับเขาขยายไปทั่วทุกมุมโลกแล้วจีน
ค่ะ
เออ
เจอ